นะคะดิฉันสายฝนชีช้างจากรายการโต๊ะข่าวบันเทิงช่องสามกดสามสิบสามรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะและก่อนที่เราจะเริ่มงานนะคะต้องขอความร่วมมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะในการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะการ์ดอย่าตกนะคะตลอดทั้งงานค่ะและแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าบัตรที่นั่งของทุกท่านค่ะ เราเปิดพรมแดงของเรานะคะด้วยผู้จัดและเป็นหนึ่งในนักแสดงนะคะพี่นกจริยานะคะมาพร้อมกับบ้านนักคุณค่ะวันนี้ไม่รู้จะมาดีหรือมาร้ายต้องมารอติดตามกันนะคะและอีกหนึ่งนักแสดงค่ะแจ็คกี้ชาคลีนนะคะเห็นบอกว่าคนนี้เป็นแก๊งคนดีค่ะคอยช่วยเหลือนางเอกของเราตลอดเลยนะคะโอ้โหแจ็คกี้ชุดสวยมากนะคะ แจ็คกี้ชาคลีนนะคะ พี่นกจริยาผู้จัดและหนึ่งในนักแสดง แล้วก็บ้านนักบุญด้วยค่ะ วันนี้นักแสดงของเรามากันมากมายเลยทีเดียวนะคะภาพยนตร์แล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนด้วยนะคะกรี๊ดได้นะคะ กรี๊ดให้พี่นกผู้จัดของเราหน่อย ทำงานคุณภาพออกมาให้เรา เตรียมจะได้ชมกันนะคะ แจ็คกี้พี่เป็นห่วงชุดเธอมาก ตอนนี้เราสามารถรู้แล้วนะคะว่าแจ็คกี้เดินไปที่ไหนบ้าง เพราะเธอจะทิ้งชิ้นส่วนของเธอเอาไว้ในทุกที่ที่เธอได้เดินไป แจ็คกี้ชากรินพี่นกจริยาผู้จัด และบ้านณคุณค่ะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่นกแจ็คกี้และบ้านกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อบอุ่นมากๆ ด้านนอกขณะนี้นะคะเป็นหลุยส์สก็อตนะคะวาวาณิชาและน้องมิน nawinda นะคะกำลังจะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ของเรานะคะ เรียกว่าถึงเราจะต้องมีมาตรการต่างๆแต่เราก็ตั้งใจจัดงานครั้งนี้ให้กับแฟนๆนะคะยังคงมีการเดินพรมแดงให้แฟนๆได้ และ mint nawinda กำลังเข้าสู่โรงภาพยนตร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เซตนี้ขอตั้งชื่อให้ว่าร้ายแต่รักนะคะ ร้ายจริงๆแซ่บจริงๆเห็นไหมคะ ร้ายแต่ก็รักจริงๆนะคะ เซ็กซี่มากๆ พี่หลุยรู้สึกยังไงบ้างคะการควงสองสาว
ก็ได้ยินเหรอฮะ
โอเคเราจะไม่กวนสมาธิหลุยนะคะด้านนอกค่ะเพ็ชร ฐกฤตนะคะแล้วก็น้องบัวนลินทิพย์นะคะ
พี่หลุยหล่อจังเลยโอ้ยพี่หลุยหล่อ
และขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งกับหลุยส์สก็อต วาวาณิชชาและ mint nawinda ค่ะ เสียงกรี๊ดดังๆนั้นต้องกรี๊ดให้วาวาแน่เลยใช่ไหมคะ และตอนนี้ค่ะเพ็ชร ฐกฤตและบัวนลินทิพย์เข้าสู่โรงภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนขอเสียงคนมาเชียร์บัวหน่อย ทีมมินตรามีป้ายไฟใช่ไหมนี่ คู่นี้ผู้จัดบอกว่าคนดูดูแล้วจะต้องหลงรัก น่ารักมากๆนะคะ และตอนนี้ค่ะที่ด้านนอกของโรงภาพยนตร์นะคะคู่นี้ที่ทุกคนรอคอยค่ะ โป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่าราณีค่ะ อ่ะเราขอเสียงปรบมือให้กับบัวนลินทิพย์และเพ็ชร ฐกฤตกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เดินมาบนพรมแดงแล้วนะคะ โป๊ปและเบลล่าค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนรอคอยผลงานของเขานะคะการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่โป๊ปหล่อไหม หล่อเบาจังพี่โป๊ปหล่อไหมคะ ดีมาก แล้วเบลล่าล่ะ ทีมพิชาอย่ายอมแพ้สิคะเบลล่าเป็นยังไงคะ นี่แหละค่ะตอนนี้ทั้งสองคนโพสอยู่ด้านหน้า backdrop แล้วนะ บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนรุ่มนิดนึงนะคะ ด้วยความตื่นเต้นที่เราอยากจะพบปะกับนักแสดงแล้วก็ได้ชมละครตอนแรกด้วย เอาละค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ พร้อมไหมคะข้างใน พร้อมแค่ไหน มาแล้วค่ะ ทุกคนขอเสียงกรี๊ดให้กับโป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่าราณีค่ะ สวยหล่ มากๆ แล้วก็พวกเราโชคดีมากๆนะคะในวันนี้ที่ได้มาพบปะกับทีมนักแสดงและได้ดูละครร้อยเล่ห์มารยาละครอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยตอนแรกก่อนใครนะคะ เรียกว่าก่อนใครบนโลกใบนี้เลยค่ะ เสียงกรี๊ดอย่าหายนะคะ บอกให้เขารู้สิว่าเราเชียร์อยู่ตรงนี้ โป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีนะคะ เอาใครมีป้ายไฟชูสุดมือเลยค่ะ ในเรื่องโป๊ปชื่ออะไรคะ บอกให้โป๊ปชื่นใจหน่อย แล้วเบลล่าล่ะชื่ออะไร ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว ดังอีกดังอีก เดี๋ยวเชิญโป๊ปกับเบลล่าขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ และขอเสียงกรี๊ดให้กับโป๊ปและเบลล่าอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ดังอีกอีกสักทีหนึ่ง เอาละค่ะ เสียงกรี๊ดดังขนาดนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วกับการพบปะและพูดคุยกับนักแสดงจากละครร้อยเล่ห์มารยานะคะ เอาละค่ะ นอกจากโป๊ปกับเบลล่าแล้ว เดี๋ยวขอเชิญนะคะ ผู้จัดค่ะพี่นกจริยานะคะ หลุยค่ะ วาวา เพชร แล้วก็บัวขึ้นมาบนเวทีเพื่อพูดคุยถึงละครเรื่องนี้กับเรานะคะ ตื่นเต้นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับนักแสดงรวมถึงผู้จัดนะคะ เอาละค่ะตบมือให้กับนักแสดงอีกสักครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจนะคะเพราะเชื่อว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ทุกคนแนะนำบทบาทของตัวเองในเรื่องก่อนค่ะ เริ่มจากใครดีเพชรก่อนก็ได้ค่ะ
เริ่มจาก พี่นกเลยไหมคะ
อ๋อพี่นกเลยใช่ไหมคะ
เออโป๊ปเล่นเป็นป้าของโป๊ปค่ะ
ครับ มานะนะแหมพี่นก
นะ นะใช่ใช่ใช่ก็พี่ต้องแนะนำด้วยเหรอ <laughs> ก็คือเล่นเป็นน้าเสียนะคะเป็น
ชื่อครับชื่อในวงการนะครับผม
จริยาแอนโฟเน่ค่ะแหมไม่ได้แกล้งฉันสักวันจะเป็น
<laughs> อ๋อ
นี่
เออ
แกล้งทุกคนจริงๆแม้แต่ผู้จัดนะคะ
เออ ต้องฟ้องแฟนคลับว่าเขาชอบแกล้งพี่มาก แต่แกล้งเบลมากกว่า
รักไงรักไงครับ
เออ
ค่ะ พี่นกรับบทเป็นน้าสี่
และสี่ใช่ค่ะ
อ่าร่วมแสดงด้วยในละครเรื่องนี้
ค่ะนิดนึง
เป็นคุณน้าของ
เป็นคุณน้าของพี่เขาเนี่ยค่ะคุณพี่เขาเนี่ยค่ะ
พี่มิน อ่า ค่ะท่านต่อไปค่ะ ต้องแนะนำอีกไหมคะโป๊ปกับเบล
เอาคนอื่นก่อนหรือเอาผมเลย
แนะนำเนาะแนะนำเนาะ
เอาเอาใครก่อนดีเอาหลุยก่อนไหมหรือว่าเอาเราก่อนเลย
พี่หลุยพี่หลุย
ขอบคุณมากครับโป๊ป
ครับผม
อุตส่าห์อยู่ริมสุดเลยนะ
นะฮะ
เราก็ชี้ออกมาเนาะ
ได้ครับผมคุณ
อ่ารับบทเป็นพมรครับพมรหรือว่าชื่อชื่อ
ชื่อครับชื่อคุณชื่อด้วยแบบว่าสวัสดีครับผม
แม็กซ์ สวัสดีครับผมผมแม็กซ์ครับ
เอ๊ะเรามีโค้ช
ไม่ใช่ชื่อชื่อในวงการคุณอ่ะ
เรามีโค้ชด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมหลุยส์สก็อตครับรับบทเป็นแม็กซ์ครับโอ้ยเราให้มันเรื่อง
เออนั่นแหละ
ไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมอยู่บ้าน
ง่ายนะ เราอะ เราอะก็ความจริง character ตัวนี้นะฮะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนยังไงอะเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวด้วยนะแล้วเป็นคนที่รวยคนที่มีหน้าตาในสังคมแล้วก็ใช่ครับผมเป็นคนที่เจ้าชู้มาก
อืม เป็นคนรวย อ่า
ครับ ครับผม
น่าจะยากน่าดูเลยเนาะบทเนี้ย
ใช่ครับความจริงเรื่องนี้มันยากมากนะครับแต่ว่าพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ที่ที่ผมรู้จักเขา
คนไหนเหรอคะ
ใคร
แถวนี้ครับ
เขาเป็นยังไงเขารวยเหรอคะ
คือเขาเขาเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมครับคือเวลาอันไหนที่เราไม่แน่ใจ
ใคร ใคร
เราคือเราไม่แน่ใจไงว่าตรงนี้เราควรที่จะเล่นแบบไหนเราก็ต้องปรึกษาเราปรึกษาเขาว่าเฮ้ยตรงนี้มันควรประมาณไหนอะไรยังไงเพราะว่าเขาน่าจะคลุกคลีกับเรื่องนี้มากกว่าผมไงฮะ
อ่า เขาแสดงละครเก่งนั่นเองเขาเป็นคนเจ้าบทบาทเนาะ
ใช่เขาเล่นใช่ครับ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 
อ่ะเราข้ามหลุยมาที่วาวาเลยดีกว่าก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะคะอาวาวาค่ะรับบทเป็นใครยังไงคะ
ค่ะ เรื่องนี้ว่าก็รับบทเป็นตติยาหรือชื่อชื่อเล่นชื่อนิ่มนะคะ เป็นน้องสาวพี่เบลค่ะ หรือพี่เอมในเรื่องค่ะ
ค่ะ อืมดีหรือร้ายหรือยังไงคะ
เป็นคนธรรมดาค่ะที่อยากมีความสุข อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
อ่า
โดยการที่อาจจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าเล็กน้อยเหรอ
เล็กน้อยเหรอฮะ
ทุกคนหันมามองหน้ากันเล็กน้อยเหรอ
กระทบกันหมดเลยนะฮะ
ค่ะตอนนี้วาวาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นนิชาใช่ไหมคะเป็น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 นิชาเพชรเพิ่งรู้เหรอ
ค่ะ
เพิ่งตื่นครับ
อ่ะงั้นมาที่เพชรเลยดีกว่าเพชรจะได้ตื่นนะ
ครับส่วนผมเองผมเล่นเป็นนัทครับก็เป็นคนธรรมดาครับอยู่ที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับก็ฐานะก็พอมีพอกินครับก็เป็นลูกของพันโลงนะครับก็
ค่ะ อืม
character ตัวละครตัวนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่น
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เขาได้ทำอย่างเช่นเรื่องความรักเขาก็พยายามตีตัวทุกอย่างเพื่อให้เทียบเท่าสังคมเดียวกับนางเอกก็คือเบลล่าของเรานะครับเพื่อเพราะเป็นรักครั้งแรกของเราด้วย
อืม
ใช่เป็นรักแรกคือถามว่าความยากง่ายมันมันยากครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนดีมากในชีวิตจริง แล้วทีนี้เนี่ยเรามารับบทแบบนี้มันต้องตามตื้อผู้หญิง แล้วสไตล์เราเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ
เออ เป็นยังไงเป็นยังไง
เออมัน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 เล่นยากพอสมควรครับเพราะว่า
อ่านี่พี่ไม่ต้องถามอะไรเพชรเลยเนาะเพชรตอบมา
ไม่ต้องถามผมพูดเองหมดเลยครับ มันเล่นยากพอสมควรก็เลยลองคุยกับพี่นกว่าพี่นกผมจะเล่นได้ไหมบทแบบนี้มันมันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับผมมากเลยนะ
ค่ะ อ่า
เออใช่ผม
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ
ก็ก็ต้องต้องดูดีกว่าต้องดูต้องดูต้องดูผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวไม่มีเซอร์ไพรส์
เออเหมือนทางนู้นมีอะไรอยากจะเสริมไหมคะ
ไม่ต้องมีอะไรพูดเลยนะจบเลยนะ
อ่ะไม่มีก็ได้
ครับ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 
โอเค
อ่ามาที่น้องบัวค่ะ
ค่ะก็บัวรับบทเป็นมินตาค่ะชื่อเล่นชื่อ mint ค่ะก็ ในเรื่องเล่นเป็นน้องสาวพี่หลุยค่ะ
อืม
ในในเรื่องก็จะดูว่าจริงๆ character ภายนอกนี่เป็นคุณหนูแบบว่าเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วในเรื่องนี่คือเป็นแบบขาลุยมากๆปากร้ายเจอใครนี่นี่คนนี้นี่คู่กัดเลยก็คือแบบ
ค่ะ อืม
ฉะกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นการปะทะคารมกันของสองคู่นี้
ใช่ค่ะแล้วก็พี่ชายเราก็ไม่ไม่เข้าข้างค่ะคือต่อให้เป็นคนในครอบครัวแต่ว่าถ้าทำไม่ถูกต้องเราเป็นแบบสายยุติธรรมค่ะ
อ่า นี
ใช่เราเป็น่ผู้หญิงที่แบบไม่ได้ความถูกต้องมาที่หนึ่งเราก็จะเข้าข้างพี่สะใภ้ของเรา
นี่เรียกว่าเป็นผู้หญิงสายฟาดทั้งหมดเลยนะที่ยืนอยู่บนเวทีในตอนนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แบบเราเป็นผู้หญิงขาลุยค่ะสมัยนี้
ค่ะงั้นถามพี่นกหน่อยค่ะความท้าทายของละครเรื่องนี้ร้อยเล่ห์มารยาคืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อความท้าทายคือการทำมาจากเรื่องจริงนะคะซึ่งซึ่งเอ่อเหมือนเหมือนเป็นคนใกล้ๆชิดพี่นกเนี่ยแหละแล้วมันมีการแบบได้มาปรึกษาหรือว่ามาถ่ายทอดความทุกข์ให้ฟังนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตชีวิตเขาเนี่ยมันยิ่งกว่าละครอีกนะทีเนี้ยก็เลยขออนุญาตเขาว่ามาทำละครได้ไหมซึ่งเขาเขาโอเคเขาอนุญาตหมดแล้วแต่ในความยากของเรื่องคือการทำเรื่องจริงมาร้อยให้เป็นอรรถรสของละครเนี่ยทำยังไงให้ออกมาพอดีเพราะว่าเรื่องจริงเนี่ยพี่นกจะบอกว่าร้ายกว่านี้เยอะค่ะ
เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายใช่ไหมคะ
ร้ายร้ายแบบ ร้ายร้ายกว่าร้ายกว่าเดี๋ยวนี้ คำว่าละครน้ำเน่าละครนู่นนี่นั่นน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเรื่องจริงมันมันมันเดือดกว่าเนาะมันเดือดกว่าอย่างที่เราเสพข่าวในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นตอนแรกวันเนี้ยที่ที่จะ
ยิ่งกว่าใช่ไหมคะ
on air เราจะเห็นได้เลยว่าการอยู่เป็นหรืออยู่ไม่เป็นเนี่ยมันส่งผลยังไงกับตัวเอง
อุ๊ยประโยคนี้มาเลยค่ะอยู่เป็นกับอยู่ไม่เป็น
ใช่